โจทย์หนึ่งที่เราคิดว่าสำคัญก็คือเราจะทำยังไงให้กับคนไทยรุ่นใหม่ มีศักยภาพเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ทำให้ตลาดประเทศไทยใกล้ชิดมากขึ้นหรือเป็นส่วนหนึ่งของตลาดโลกด้วยซ้ำไป เราก็เลยทำบริษัทร่วมทุนหรือมี partner ต่างๆ จากทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
รวมถึง เอส เอ็ม Entertainment
ค่ะ
รวมถึง The Black Label รวมถึง ซี เจ อี เอ็น เอ็ม ต่างๆ
ค่ะ
เพื่อจะหา formula
อืม
ที่เราจะมาพัฒนาศิลปินไทยนะครับ
ค่ะ
ในโครงการของ THEBLACKSEA ก็เป็นบริษัทล่าสุดของเรานะครับ ที่มุ่งมั่นจริงๆ ที่จะพัฒนาคอนเทนต์จากประเทศไทย ศิลปินจากประเทศไทยสู่ตลาดโลก โดยมีพันธมิตรกับคุณเทดดี้พาร์คซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ชั้นต้นๆของโลกณวันนี้ เป็นผู้ที่มีประวัติในการพัฒนาวงชื่อ
ค่ะ
Big Bang to Anyone และแน่นอนล่าสุดของเขาก็คือ
อืม
Blackpink นะครับแล้วก็มีศิลปินล่าสุดในเร็วนี้ก็คือชื่อเหมียวนะครับ
ค่ะ อืม
งั้นการที่ร่วมบริษัทกับ Teddy Park แล้วก็มี Executive Producer ของเขาในประเทศไทยคือคุณ Danny Chung เป็นความ commitment ระดับประเทศของเราที่จะใช้วัฒนธรรมโลกของอุตสาหกรรม music ใช้กลไกต่างๆ ใช้ โน้ตฮาวต่างๆ มาพัฒนาศิลปินไทยที่มีศักยภาพอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ให้สะดวกมากขึ้นในการไปสู่ความฝันของเขาที่เป็นศิลปินระดับโลกนั่นเอง
อืม
การที่มีการผนึกกำลังกันระหว่าง Dreamer กับเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซึ่งมีบริษัท True Corporation อยู่ในเครือ
ค่ะ
บริษัท True Corporation เนี่ยครับก็มีเครือข่ายด้านสื่อที่ครบวงจรเนี่ยเราเรียกว่า สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกัน มีช่องถ่ายทอดโทรทัศน์ดิจิทัลระบบดิจิทัลเหมือน TNN นะวันนี้หรือ True for You มีระบบ
ค่ะ
Pay ที วี ใช่ไหมครับระบบสมาชิกของการเผยแพร่ก็คือ True Vision
ค่ะ
มี โอ ที ที แพลตฟอร์มครบถ้วน True Vision Now True ไอ ดี อะไรต่างๆ มีช่องทางในการเข้าถึงผู้บริโภค สามร้อยหกสิบ องศาของการใช้ชีวิตของเขา
อืม
งั้นการที่เราผนึกกำลังกันกับ Dreamer ที่มีศิลปินที่มีศักยภาพ มีผลงานครบทุกมิตินะครับจากการแสดงมีผลงานเพลง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสที่เป็นนักแสดงที่ดีเหมือนกันเนี่ยครับ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่า partnership เนี่ยครบถ้วนจริงๆ ในเชิงของมุมมองของศิลปินให้มีผลงานรอบด้านกับบริษัทของเราที่มีสื่อรอบด้าน
ค่ะ อืม
มาทำผลงานที่จะเป็นหนึ่งครอบคลุมประเทศตลาดประเทศไทยให้แข็งแรง
ค่ะ
แต่มากกว่านั้นก็คือมีผลงานหรือคอนเทนต์ที่เราจะส่งออกได้ผ่านระบบดิจิทัลต่างๆ
อืม
ที่ทุกคนคุ้นชินคุ้นเคยในวันนี้ครับ
ค่ะ